พร้อมบินกลับไทยกำหนดเส้นทางเตรียมพร้อมรับทักษิณพาตัวกลับศาลเรือนจำค่ะ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้นั้นหลายคนคงจำกันได้สำหรับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ประกาศเดินทางกลับประเทศไทยในเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งเป็นช่วงที่คาดว่าจะเปิดประชุมสภาเพื่อเลือกประธานและรองประธานสภาได้แล้ว โดยให้เหตุผลว่าตัดสินใจเอง ด้วยความผูกพันกับครอบครัวแผ่นดินถิ่นเกิด และเจ้านายของเรา ผมขออนุญาตอีกครั้งตัดสินใจแล้วว่าจะกลับบ้านไปเลี้ยงหลานภายในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ก่อนวันเกิดผมครับขออนุญาตเกือบ 17 ปีแล้วที่ต้องพลัดพรากจากครอบครัว ผมก็แก่แล้วนายทักษิณทวิตข้อความผ่านบัญชีทวิตเตอร์เช้าวันนี้ค่ะ ซึ่งในวันนี้นางสาวแพทองธารได้คลอดบุตรชาย ซึ่งถือเป็นหลานคนที่ 7 ของอดีตนายก พร้อมตั้งชื่อว่าทาสิน นายทักษิณเคยทวิตข้อความทำนองเดียวกันมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ยังไม่ได้ระบุห้วงเวลาอย่างแน่นอนค่ะ